พี่สาวของผมเป็นคนเนื้อหอม นั่นพี่สาวของนายไม่ใช่เหรอน่ะ เปลี่ยนผู้ชายอีกแล้ว รูปร่างหน้าตาและทิฐิ ร่าเริงแจ่มใส แม่ศรีเรือนสุดๆ ผู้ชายที่อยากจะคบหากับพี่น่ะ มีอยู่เยอะจนนับกันแทบไม่หวาดไม่ไหวเลยล่ะ พี่สาวนายเนี่ย แจ่มแจ๋วไปเลยนะ อยากจะแคนเป็นพ่อชะมัดญาติ ใช่แล้วถ้ามองกันแค่ที่ภายนอกเท่านั้นน่ะนะ กลับมาแล้ว หืม นี่พี่อยู่คนเดียวเหรอ เขียนอะไรอยู่น่ะ ความรักของคุณมันไม่มากพอ ฉันจึงขอตายค่ะ ลาก่อนนะ จดหมายลาตาย ขอตัวไปส่งเจ้านี่ให้แฟนอ่านหน่อยนะ หยุดเดี๋ยวนี้เลย ถ้าได้อ่านนี่แล้วก็บางทีเขาอาจจะรักฉันมากขึ้นก็ได้ จะยิ่งทำให้ห่างเหินมากกว่าเดิมสิ ไม่ว่าว่าให้หยุดไง
ก็บอก
อ้า ไม่ไหวแล้ว อยากตาย เกิดอะไรขึ้นหรอ พูดแบบนี้อีกแล้ว ก็เขาไม่ยอมตอบกลับนี่นา ทั้งๆที่มันขึ้นว่าอ่านแล้วแท้ๆ ผ่านมาตั้งสามนาทีแล้วนะ แค่สามนาทีเนี่ยนะ หรือว่าจะอยู่กับผู้หญิงคนอื่น ต้องไปเช็คดูหน่อยแล้ว ผมน่ะหัวเด็ดตีนขาด ยังไงก็ไม่อยากคบหาด้วยหรอก มาหาแล้วล่ะ ตอนที่สอง อ่า กิจกรรมชมรมวันนี้ก็เหนื่อยชะมัดญาติเลย หืม ทะเลาะกันเหรอ ทำไมถึงพูดว่าจะเลิกกันด้วยล่ะ ก็บอกไปตั้งหลายครั้งแล้วนี่ รู้สึกสังหรณ์ใจไม่ค่อยดีเลยแฮะ ถ้าจะต้องถูกทิ้งแล้วก็ ฉันจะฆ่าเธอ แล้วก็ฆ่าตัวตายตามไปด้วย กะแล้วใช่พี่จริงๆด้วย ตอนที่สามไม่ปล่อยไปหรอก พอเถอะน่าพี่สภาพดูไม่ดีแล้วนะ อย่ามาห้ามนะ จนกว่าจะยอมพูดว่าไม่เลิกกัน ฉันจะไม่ยอมปล่อยมือเด็ดขาด เออ จะไม่ปล่อยมือจริงๆด้วย ตอนที่สี่ ฉันจะปรับปรุงตรงจุดที่เธอไม่ชอบก็ได้ ตรงไหนของฉันที่ใช้ไม่ได้อย่างนั้นหรอ บอกมาหน่อยสิ พี่ฮะ คือว่าไม่ว่ายังไงก็ไม่ได้ จริงๆเหรอฮะ โทษทีนะ จะเอาแบบนั้นก็ได้ งั้นฉันจะตายให้ดู ก็เพราะเป็นพี่ซะแบบนี้นั่นแหละนะ ตอนที่ห้า ฉันจะตายให้ดูจริงๆด้วยนะ อะ เชิญกลับไปได้เลยฮะ ต้องขอโทษด้วยจริงๆ เจ็บอ่ะ ตอนที่หก ยังร้องไห้อยู่อีกเหรอ ครั้งนี้ก็แค่ดวงชะตาไม่ตรงกัน เท่านั้นนั่นแหละนะ ถ้าเป็นพี่แล้วก็พบกับคนที่ดีกว่านี้อย่างแน่นอนเลยแหละนะ
พาน
ถ้าไม่ใช่เขาคนนั้นก็ไม่มีความหมายน่ะสิ พี่คงจะไปรักใครคนอื่นไม่ได้อีกต่อไปแล้วล่ะ ยังไงสักคนอย่างพี่น่ะ อ่า ความน่ารำคาญได้เริ่มต้นขึ้นแล้วน่ะสินะ ตอนที่เจ็ด น้ำตามันไม่ยอมหยุดไหลเลย ทำยังไงดีล่ะ ถ้าฉันยังคงเหี่ยวแห้งแบบนี้ต่อไป อาจจะกลายเป็นของตากแห้งไปเลยก็ได้ แต่ว่ารสชาติคงจะไม่ค่อยอร่อยนักหรอก เพราะงั้นถ้าฉันเป็นหมึกกล้วย ก็คงจะดีกว่าสินะ จะได้กลายเป็นของตากแห้งอร่อยๆได้ด้วย แล้วจากนั้นเขาก็อาจจะกลับมารักฉันอีกครั้งหนึ่ง นี่พี่พูดเรื่องบ้าอะไรอยู่เนี่ย ตอนที่แปด มีเรื่องอยากจะขอร้องนะจ๊ะ ช่วยโอ๋โอ๋พี่หน่อยสิ ถ้าทำแบบนั้นบางทีน้ำตาหยุดไหลก็ได้
อาจจะ
ตอนที่เก้า เก็บไว้กินเองละกัน ฮ่า เมื่อวานนี้พี่เขาซึมไปทั้งวันเลย ซื้อชูครีมไปฝากพี่สักหน่อยดีกว่า กลับมาแล้วพี่ฮะ นี่น่ะ ยินดีต้อนรับกลับจ้า ดูสิดูสิ พี่หาแฟนใหม่ได้แล้วล่ะ เอ๊ะ ตอนที่สิบ เท่านี้ก็คงจะหยุดพูดว่าอยากตายอยากตายไปสักพักใช่ไหม อืม ฮ่า มีความสุขจังเลย เห็นพี่ยิ้มแฉ่งแบบนี้แล้ว หวังว่าพรุ่งนี้จะไม่มีหอกตกลงมาหรอกนะ โธ่ มันจะเป็นแบบนั้นได้ยังไงกันล่ะ อะ แต่ว่าถ้าเป็นแบบนั้นเราก็อาจจะได้ใช้ร่มร่วมกันก็ได้ ทำหน้าตาดูมีความสุขจังเลยนะ โอเคนะครับ อันนี้คือส่วนเสริมนะครับ ก็คงไม่มีหอกตกลงมาหรอกนะ มันคือสำนวนนะครับ ใช้แสดงอาการประหลาดใจในกรณีที่มีคนทำเรื่องที่ไม่คิดว่าคาดฝัน เข้าใจไหม ไม่คิดไม่ฝันน่ะ เออ ว่าคนคนนั้นน่ะจะทำส่วนมากมีความหมายไป อ่า ในเชิงความบวกนะครับผม ตอนแรกผมก็คิดว่าแบบ เออ เหมือนหอกลงมาแบบอะไรเงี้ย เทพนิยายเนาะ ตอนที่สิบเอ็ด ยิ้มไม่ยอมหุบเลยแฮะ ทานข้าว อาบน้ำ อ่า มุมปากมันหุบไม่ลงเลยอ่ะ ช่วยพี่ด้วย โถ่เว้ย น่ารำคาญจริง ตอนที่สิบสอง มาแล้ว รู้สึกมีความสุข
เสีย
มากจนอาจจะตายเลยก็ได้
พรุ่ง
ตอนที่สิบสาม ถ้าเกิดว่าฉันตายไปแล้วก็ เกิดว่าฉันตายไปตอนนี้ ก็หมายความว่าเขาก็อาจจะเป็นแฟนของฉันไปตลอดกาลเลยละสิ อัจฉริยะ ทำไมเธอถึงต้องตายไปด้วย และเขาก็จะคิดถึงเรื่องของฉันไปตราบชั่วนิรันดร์ คิดอีกทีขอตายดีกว่า เพื่อ สิบสี่ ถ้าเป็นแฟนคนนี้ล่ะท่าทางจะคบกันตลอดรอดฝั่งแฮะ
ก็ ไป
แต่ว่าถ้าเกิดถูกทิ้งขึ้นมาอีกล่ะก็ ฉันคงจะทนมีชีวิตอยู่ต่อไปไม่ได้แน่ๆเลย ทำยังไงดีล่ะ เป็นอะไรไปหรอ ตอนที่สิบหก นอนไม่หลับแล้วก็นึกถึงแต่เรื่องแย่ๆขึ้นมาเลยแฮะ สำหรับผมแล้วมันหนักอึ้งไปหน่อยนะ หมายความว่าครั้งนี้ก็แค่ทำตัวให้ก็พอแล้วสินะ อืม ตอนที่สิบเจ็ด อรุณสวัสดิ์ อุวา อะไรหน้าตาแบบนั้น นอนไม่หลับเหรอ เผลอคิดถึงเรื่องผู้หญิงหนักอึ้งทั้งคืนเลยล่ะ รู้หรือเปล่าถ้าไลน์ไปหาตอนนี้ดึกๆดื่นๆ
ถ้าส่ง
เขาจะคิดเอาว่าเป็นผู้หญิงหนักอึ้งล่ะ ในที่สุดก็รู้สึกตัวได้สักทีนะ เพราะงั้นก็เลยอดกลั้นไว้ทั้งคืนแล้วค่อยมาส่งตอนเช้ารวดเร็วเลยยังไงล่ะ พี่เก่งใช่ไหมล่ะ เสียเปล่าหมดเลย ตอนที่สิบแปด
วันอาทิตย์
วันนี้มีเดทล่ะ ทำเบนโตะไปด้วย เอ้า ชิมสิ ของแบบนี้เนี่ยนะ อย่ามาทำกับผม ไปทำกับคุณแฟนนู่น
สี่
ฮะ เรื่องไร้ยางอายแบบนั้น พี่ทำไม่ได้หรอกนะ คึกจัดจนน่ารำคาญ ตอนที่สิบเก้า ตัดสินใจแล้ว ครั้งนี้นี่แหละ จะต้องเป็นแฟนสาวผู้แสนวิเศษและทำให้เขาหลงรักจนหัวปักหัวปำให้ได้เลยคอยดู
เศษ
การเตรียมตัวเพื่อการนั้นก็ต้องสมบูรณ์แบบที่สุด เบนโตะแน่นอนว่าต้องเอาไป ชุดตัวใหม่ที่ซื้อมาเผื่อวันนี้โดยเฉพาะก็ด้วย ก็ยังอุตส่าห์ไปซื้อมาเนาะ ผ้าเช็ดหน้า เช็ดชู่ อืม เอาไอ้ของที่เพิ่งใส่เข้าไปในกระเป๋าเมื่อกี้ออกมาเดี๋ยวนี้เลย ตอนที่ยี่สิบ พี่จะไปเดทได้อย่างราบรื่นหรือเปล่านะ นายเคยบอกว่าพี่สาวของนายเป็นเมนเฮระใช่ไหม อ่า เขาว่ากันว่าครั้งหนึ่งผู้หญิงน่ะเป็นเมนเฮระล่ะ ทำไมนายถึงรู้เรื่องแบบนั้นล่ะ ในเน็ตน่ะ ตอนที่ยี่สิบเอ็ด ถ้ามีอยู่เยอะขนาดนั้นแล้วก็เจียนแบ่งมาให้ตูคนนึงเด้
สักคน
อยากมีแฟนสาวเฮระจังเว้ย
สาม
ฉันไม่คิดว่ามันเป็นเรื่องที่ดีเลิศแบบนั้นหรอกนะ จะอารมณ์ขึ้นลงลง เดี๋ยวก็อารมณ์รุนแรงบ้างล่ะ เดี๋ยวก็บ่อน้ำตาบ้างล่ะ
ก็
พอต้องอยู่ด้วยกันแล้วประสาทจะรับประทานเอา เบนโตะของวันนี้ พี่เป็นคนทำเองจ้าไข่ม้วนโปรดไว้ให้เยอะแยะเลย
ใส่
เรื่องชมรมก็สู้ๆนะ ตอนที่ยี่สิบสอง อูหวา พี่ฮะ เป็นอะไรไปน่ะ วันนี้มีเดทไม่ใช่เหรอ มันจบแล้ว พูดจาโอเวอร์อีกแล้ว เพิ่งจะเริ่มคบกันเอง น่าจะเลิฟเลิฟดีอยู่นี่
ระยะกัน
ถ้าแค่เรื่องเล็กน้อยน่ะ คงไม่น่าจะเป็นอะไรมากหรอก ต่อให้พี่จะอยู่ดีๆก็ฟิวส์ขาดร้องไห้ออกมาก็ตามหรอ
ขาด
เอ่อ อืม